G-View Advice ASRock King ไอ ที Network เอช พี
สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้อิงก็ได้รับเชิญมาที่งาน Press Con ของทาง Republic of Gamer จาก ASUS นะครับ ซึ่งงานนี้ก็ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ กับ พี อาร์ ของทาง ASUS เองนะครับ ได้บัตรมาตรงนี้นะฮะ เป็นงาน ครบ สิบ ปีของแบรนด์ ROG นะครับ วันนี้เขาก็จะมาพูดถึง ในเรื่องของ Product ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วก็จุดมุ่งหมายอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้ในงานก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ คนเยอะมากนะฮะเป็นว่าก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลย เดี๋ยวตามผมมาดูดีกว่าครับ ตรงนี้นะครับข้างหลังอิงก็จะเป็นเคสจากทาง InWin สามตัวนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เมืองไทยที่มีพวกนัก mod เคสนะครับ เมืองนอกก็มีเหมือนกันนะครับสามตัวนี้ก็จะเป็นเคสอลังการเลยนะครับ จากทาง ASUS ร่วม co กับทาง InWin ครับผมก็นอกจากสามตัวเมื่อกี้นะครับ ก็มีตรงนี้อีกสามตัวเช่นกันนะครับ ที่อลังการไม่แพ้กันเลยนะฮะพูดกันถึงโน้ตบุ๊กนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการ์ดจอในโน้ตบุ๊กมันแรงพอแล้วนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราอยากแรงเพิ่มนะครับ นี่เลยนะฮะ external graphic นะครับ ซึ่งก็อันนี้นะครับ ต่อกับโน้ตบุ๊กเป็นการ์ดจอแยกนะครับ เดี๋ยวจะให้ทางทีมงาน ASUS เปิดให้ดูดีกว่านะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เห็นนะครับ เปิดมาแล้วก็จะมีแผง พี ซี บี เลยนะครับ ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์เมนบอร์ดทั่วๆไปเลยนะครับ โดยที่มีระบบระบายความร้อนอย่างพอเพียงเช่นกันนะครับ ดูดอากาศภายนอกเป่าอัดลงไปที่ตรงการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ก็น่าเดานะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ แน่นอนนะครับธีมแบบนี้ถัดมาข้างๆนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับโน้ตบุ๊ก ASUS ROG จี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่มีจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์รุ่นแรกของโลกนะครับ นอกจากมีซีรีส์ ROG ทั่วๆไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังมีซีรีส์ Strix ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ Strix นี้หลายคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีสำหรับผู้ที่ดูเมนบอร์ดและการ์ดจอนะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้เราเห็นกันมาบ่อยแล้วในส่วนของ component นะครับ ตอนนี้มาโน้ตบุ๊กเช่นกันนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นประมาณที่เห็นนี้เลยดุดันดีฮะ สำหรับโน้ตบุ๊กซีรีส์ Strix ตัวนี้นะครับ ทางด้านล่างก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เขาออกแบบมาสำหรับการถอดนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆได้นะครับ สำหรับโน้ตบุ๊กสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะคุ้นๆกันแล้วนะครับกับ จี เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เพราะเราเคยเอารีวิวคร่าวๆให้ดูไปแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กนี่เลยนะครับ Water Cooling ตัวแรกของโลกนะครับ มีระบบหม้อน้ำหม้อน้ำอะไรอยู่นี้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนถัดมาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น จี เจ็ดห้าสอง วี วาย นะครับ ตัวนี้จะมีระบบระบายความร้อนด้วย Vapor Chamber นะครับ หรือว่าใช้ของเหลวในท่อในการช่วยนำความร้อนนั่นเองฮะ อันนี้นะครับจะเป็นจอ ASUS พี จี สองเจ็ดเก้า คิว นะครับ ซึ่งเป็นจอที่มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ตรงนี้เลย ต่อมาให้ สาม จอให้เราได้ลองเล่นกัน System ที่รันจอเมื่อกี้อยู่นะครับ คือนี่เลยนะฮะ ROG จี สามสิบเอ็ด Edition สิบ นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามัน ประมวลผลด้วย ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น และการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ สอง ตัวต่อแบบ เอส แอล ไอ อยู่ครับผม ข้างๆกัน ก็ในเมื่อมันเป็นการ์ดแรงนะครับ ก็จะต้องมี power supply unit แยกออกมาด้วยนะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นเลย คอมเครื่องนี้นะครับ ASUS ROG จี ที ห้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นคอม gaming ซึ่งรันด้วย ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น ที่ความเร็ว สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ พร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หน้าตาก็อลังการอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟได้ แปด ล้านสีนะครับ พร้อมกับระบบ Audio เครื่องนี้ที่เป็นระบบเอ่อเกรด Audiophile เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนจอที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือจอ สามสิบสี่ นิ้ว Ultra Wide นะครับ หรือว่าจอ คิว เอช ดี ที่ resolution สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งก็เป็นจอ curve อย่างที่หลายๆคนรู้จักกันนั่นแหละครับ ตัวนี้จะเป็นจอ G-Sync ที่มี refresh rate หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้เราก็เคยรีวิวคร่าวๆไปแล้วนะครับ ลองไปหาดูกัน ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น ROG Avalon นะครับ ซึ่งเป็นเรียกง่ายๆว่าเครื่องนี้เป็นคอนเซปต์หน่อยนะครับ อย่างที่เห็นเลยเป็นเครื่องคอมแต่ว่าสามารถถอดพวกฮาร์ดแวร์อะไรที่เราไม่ใช้หรือว่าจะปรับแต่งสเปคอะไรก็ได้ ให้ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งไว้ว่าจะไปเล่นพวก วี อาร์ หรือไปทำ Workstation หรือว่าทำเป็น เอช ที พี ซี ก็ได้นะครับ แล้วแต่สเปคที่เราเลือกเลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องประกอบคอมชุดใหญ่แบบพวก เอ ที เอ็กซ์ ทั่วๆไปครับ และตรงนี้แหละครับก็คือพวกแผงบอร์ดและแผง พี ซี บี ที่เรากำลังพูดถึงนะครับของ ROG Avalon ที่มันสามารถจะถอดเปลี่ยนและปรับแต่งตามที่เราต้องการได้ครับ Avalon อันนี้นะครับก็สามารถทำ Hot Swap เอส เอส ดี ได้นะครับ อย่างที่เห็นเลยตรงนี้ทางทีมงานเขาสาธิตเราดูอยู่นะครับ ก็คือสามารถดึงเอ่อ เอส เอส ดี ออกและใส่เข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับตรงนี้ ที่อยู่กับอิงตรงนี้นะครับก็คือ ROG จี ยี่สิบ นะครับหรือว่า วี อาร์ Ready พี ซี นะครับตรงนี้เขาจะขาย bundle มารวมกับแว่น วี อาร์ อย่าง Oculus Rift เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอต้องลองเล่นดูก่อนแล้วกันว่ามันจะมันจะแค่ไหนครับ ก็เมื่อกี้นะครับได้ลองเล่น วี อาร์ ไปแล้วนะครับ บอกเลยนะฮะว่าโคตรมันครับ feeling นี่แบบเหมือนแบบประมาณจับปืนจริงเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Oculus Rift เวอร์ชันล่าสุดแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ทาง ASUS ก็มาเน้นตลาดกับตัว จี ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วี อาร์ Ready พี ซี เลย ซึ่งผมถือว่าเจ๋งมากเลยครับตรงนี้ สุดท้ายนะครับ มุมสุดท้ายละ สอง ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในเคส mod ระดับเทพที่ใช้ InWin ในการ mod นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอจบตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดู Computex กันต่อครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับที่เราไปงาน Join Republic มาแล้วนะฮะซึ่งเป็นงานฉลอง สิบ ปีของ Republic of Gamer นะครับวันนี้เราก็มาที่ตัวงาน Computex เลยนะครับซึ่งอยู่ในบูธของ ROG ทางด้านหลังเลยตรงนี้นะฮะที่วางอยู่ข้างผมนี้ก็จะเป็นเคสที่เรียกง่ายๆว่าก็เป็นคอมพิวเตอร์เซตนั่นแหละครับซึ่งอันนี้จะเป็นเวอร์ชันสิบ ปี Anniversary นะครับตามโลโก้ที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งก็ผลิตมาพิเศษนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปเดินดูบูธกันคร่าวๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อวานดูในงานไปก็อาจจะมืดๆนะครับวันนี้เรามาดูสว่างๆกันในบูธบ้างเลยฮะอันนี้นะครับที่อยู่ข้างผมก็จะเป็นคอมที่ผู้ใช้หรือว่าร้านประกอบทั้งหลายนะครับเขาเชื่อใจแบรนด์ ASUS ROG นะครับซึ่งก็เรียกง่ายๆว่า Powered by ASUS นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคอมประกอบที่มีขายนะฮะทั้งทั่วโลกนะครับสุดท้ายนะครับคอมจากประเทศไทยก็มาด้วยเช่นกันนะครับคอมในร้าน My Cafe by เจ ไอ บี นะครับก็อยู่ในหมวด Powered by ASUS ด้วยฮะเดี๋ยวผมพาไปดู ตัวนี้แหละครับ My Cafe นะครับคอมเครื่องนี้ใช้ในร้านเน็ตของ My Cafe by เจ ไอ บี นะครับเราก็พาไปเที่ยวร้านนั้นมาละนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Product Powered by ASUS ที่มาตั้งโชว์ในงาน Computex Taipei สองพันสิบหก ปีนี้ครับตัวเคสของ modder ชาวไทยนะครับทีม Modder Crow ก็มาตั้งโชว์ที่งาน Computex Taipei สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะครับน่าดีใจนะที่ Product ของคนไทย modder ผลิตขึ้นมานะครับมาวางโชว์อยู่ที่งานระดับโลกแบบนี้ฮะ ROG Avalon นะครับก็เป็น พี ซี อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เรียกง่ายๆว่า unique หรือว่าแตกต่างนะครับตัวนี้เราซื้อ motherboard ออกมานะครับแล้วเราก็สามารถได้เคสตัวนี้มาด้วยนะครับซึ่งเราจะเลือก option จะใส่การ์ดจอใส่แรมใส่ เอส เอส ดี ยังไงเราก็สามารถเลือก option การติดตั้งได้นะฮะว่าเราจะเอาแบบไหนโดยที่ตัวเคสก็หน้าตาแบบนี้นะครับสามารถเปิดได้นะฮะซึ่งที่เขาขายนะครับหลักๆก็จะเป็นนี้เลยนะฮะตัวบอร์ด ASUS Avalon นะครับซึ่งมากับเคสอันนี้นะฮะนอกจากนั้นเราก็สามารถทำการเลือก option ต่างๆได้นะครับว่าเราติดตั้งอะไรลงไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกไอเดียที่น่าสนใจนะครับส่วนการ์ดจอนะครับก็จะแอบอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งเรียกง่ายๆว่าก็เป็น separate chamber ออกมาเลยนะครับเป็นห้องที่แยกออกมานะฮะโดยที่ตัวฝามันก็จะมี ตะแกรงอยู่ตรงนี้นะครับหมายความว่าการ์ดจอก็ดูดลมเย็นจากภายนอกและเป่าออกทางด้านหลังเคสได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปรบกวนพวกอุปกรณ์อื่นๆทางด้านบริเวณเมนบอร์ดฮะ นอกจากพวกฮาร์ดแวร์พวกโน้ตบุ๊กพวก gaming พี ซี แล้วนะครับก็มี backpack อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์แฟชั่นนะซึ่งมีโลโก้ Republic of Gamer นะครับสำหรับสาวกของแบรนด์นี้นะสามารถซื้อกระเป๋าตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับการใส่ gaming gear นะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคีย์บอร์ดเมาส์หรือว่าทุกอย่างนะครับสามารถยัดเข้าไปในนี้ได้หมดเลยนะฮะ ส่วนนี้นะครับเป็น กระเป๋าซึ่งถ้าเราซื้อโน้ตบุ๊ก จี เอ็กซ์ เจ็ดร้อยนะครับเราจะได้กระเป๋านี้มานะครับซึ่งโน้ตบุ๊กจะอยู่ในกระเป๋านี้เลยนะฮะก็จะเป็นกระเป๋าแข็งๆนะครับใช้เดินทางตามสนามบินได้โยนเยินก็คงไม่แตกนะครับแล้วก็มีลาย ROG นะครับตรงนี้สำหรับสาวกของแบรนด์เลย Gaming Gear ก็มาเช่นกันนะครับอันนี้คีย์บอร์ด ROG Claymore นะครับจุดเด่นของเขานะฮะ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ จี บี Switch นะฮะ ถอดออกมาก็ feeling แบบ Red Switch นะครับแต่ว่าจะทำ cover แบบใสๆนะครับเพื่อให้มันรองรับกับไฟ อาร์ จี บี นะฮะอย่างที่เห็นตรงนี้ Keycap ก็ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ ส่วนที่เด็ดๆเลย ก็นี่นะครับสำหรับคนที่ชอบ ten keyless keyboard นะฮะเวลาเรามาย้ายเมาส์มาเล่นใกล้ๆตัวคีย์บอร์ดหน่อยนะครับตรงนี้ เราก็สามารถเอาไอ้เจ้า ten key ตรงนี้ ถอดออก ย้ายไปอีกฝั่ง แล้วก็เอายางตรงนี้ออกนะฮะเสร็จแล้วก็วางมันลงไป แค่นี้ก็เป็นอันจบนะครับให้มันเข้ากับแง่งตรงนี้นั่นเองครับส่วนถ้าเราอยากเป็น ten keyless แบบเต็มๆเราก็เอา numpad นี้ออกไปเลยนะครับแค่นั้นเอง ROG Sparta นะครับเมาส์ตัวนี้นะฮะ เป็น มีสายก็ได้ เป็น wireless ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราใช้งานอย่างอยากให้มีสายเราก็เสียบมันเข้าไปอยากเป็น wireless ก็มีแท่นชาร์จมาให้ตรงนี้นะครับ ส่วนสเปคของเขานะครับก็จะเป็น แปดพันสองร้อย ดี พี ไอ sensor นะฮะตรงนี้ซึ่งมี tracking speed ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ พี เอส และ tracking acceleration ที่ สามสิบ จี นะครับส่วน polling rate ของเขาถ้าเราเสียบสายจะอยู่ที่ สองพัน เฮิร์ตซ์ส่วนถ้าเราถอดสายเป็น wireless ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับตัว switch จะเป็น Omron Switch นะของประเทศญี่ปุ่นนะครับอายุการใช้งาน ยี่สิบ ล้านครั้งนะครับแบรนด์นี้หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นที่ค่อนข้างเรียกง่ายๆว่า high end อยู่พอตัวเลยนะครับแบรนด์นี้ ส่วนที่วางโชว์ตรงนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊ก ROG จี เอ็กซ์ แปดร้อย นะครับเราเคยรีวิว จี เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ไปแล้วนะครับตัวนั้นก็เป็นโน้ตบุ๊กตัวแรกที่เป็น water cooling ของโลกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สูงกว่านั้นนะฮะซึ่งก็เป็น water cooling เช่นเดียวกันนะครับมี เอฟ เอฟเฟกไฟอะไรเพิ่มเติมนะครับเรื่องสเปคของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็น Core ไอ เซเว่น หกแปดสองศูนย์ เอช เค นะครับ RAM ดี ดี อาร์ สี่ สองพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะฮะสูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์จอขนาด สิบแปด นิ้ว Full เอช ดี หรือว่า โฟร์ เค ก็ได้เช่นกันนะครับส่วนการ์ดจออันนี้น่าเสียดายนะครับที่เขาไม่ได้บอกมานะว่ามันเป็นการ์ดชื่อรุ่นอะไรนะครับแต่เขาเขียนมาว่า GeForce เอส แอล ไอ Graphic Card ที่มี Memory สูงสุด สิบหก กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับซึ่งก็ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นพวกเอ่อ Series M นะครับแต่ว่าไม่ได้บอกมาเลยนะครับว่าเป็นของตัวอะไรแน่ๆนะครับอันนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนน้ำหนักนะฮะตัวโน้ตบุ๊กอย่างเดียวจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด กิโลและตัว docking หรือว่าชุดน้ำนะครับอยู่ที่ สี่จุดแปด กิโลครับผม งานเคสตัวนี้นะครับก็ชื่อว่า แปด Pack นะครับหรือว่า แปด Pack เป็นนัก modder และ overclocker จากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยนะครับ system ของเขานั้นจัดเต็มมากนะฮะทั้ง Water Block แบบ มาเต็มๆเลยนะครับตัวปั๊ม สาม ตัวนะฮะแล้วก็หม้อน้ำอีกโอ้เรียกง่ายๆว่าจัดเต็มเลยนะครับเครื่องนี้เรียกง่ายๆว่าก็เทพที่สุดที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น หกเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สิบ Core ยี่สิบ Thread นะฮะแล้วก็การ์ดจอของเขาจะเป็นเอ่อ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti ต่อแบบ Three-way เอส แอล ไอ อยู่นะครับซึ่งทาง ทางเดินน้ำของเขาเองเขาก็จัดให้เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับไม่ใช่การเดินท่อทั่วๆไปนะฮะ สำหรับข้างหลังผมนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง วี อาร์ ที่ผมได้เล่นเมื่อวานนะฮะซึ่งมาให้สื่อมวลชนได้เล่นกันด้วยนะครับในงาน Computex Taipei สองพันสิบหก ตรงนี้ทาง Republic of Gamers ของ ASUS เองนะครับก็มี Product หลายๆตัวที่มาเปิดตัวแล้วก็มาตั้งโชว์น่าสนใจมากมายนะไม่ว่าจะเป็น Gaming Notebook นะครับหรือว่า Gaming Gear แล้วก็ Gaming พี ซี นะครับแบบเอ่อ Complete All in One ที่มันมีขนาดเล็กแต่ว่าสเปคแรงนะครับยังไงต้องขอบคุณทาง Republic of Gamer ของ ASUS ด้วยนะครับที่ได้สปอนเซอร์เราให้เดินทางมาที่เอ่อ Computex Taipei สองพันสิบหก ที่นี่นะครับยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อนพบกันใน episode หน้าที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ